Bread, but bread is finished.
ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะ เรามาทานอาหารตรงข้ามกับบริษัทค่ะ
That's why bread paratha. This all paratha.
ชื่อว่า ร้าน Day by Day นะคะทุกคน
We have Nutella slice bread
ราคาก็ ไม่แรงทุกคนราคาก็แบบทั่วไปร้อยกว่าบาทห้าสิบหกสิบอะไรเงี้ยมีหมดทุกราคานะคะอย่างเช่นเบอร์เกอร์เนี้ย
or uh, this side one bread, twenty-eight. This is Nutella bread.
ก็มีหลายราคา ตั้งแต่ห้าสิบหกสิบ เจ็ดสิบร้อยหนึ่งอะไร
This slice brown slice,
เงี้ยแต่เป็นไอ้ที่พูดคือเป็นราคาบาทนะคะ
the white slice, white bread or brown bread.
ทุก คนก็ มาลองได้นะคะ Day by Day
You need which bread?
เดี๋ยวรออาหารมาก่อนจะให้ดู
No, brown bread. Yes. Okay.
อันนี้ก็จะเป็นเมนูเขานะคะ แล้วก็ราคาต่างๆ ก็เนี่ยใส่ศูนย์เข้าไปก็จะรู้ราคาเนาะ มันก็แบบไม่ได้แพงขนาดนั้นอะในความรู้สึกเนาะ เนี่ยอันนี้ก็สามสิบเคฟนูเทลล่าสี่สิบบาทอะไรเงี้ย
Yes, uh, soya sauce,
เบอร์เกอร์เบอร์ เกอร์นะคะทุกคน
vinegar chili.
อันนี้ก็ข้าวใดๆ ก็ไม่แพงไม่แพง ตรงข้ามบริษัทนะคะ Day by Day ก็ได้อยู่ อันนี้ก็คือชาคารักนะคะแบบครั้งที่แล้วที่เคยให้ดูไปนะคะ แบบร้านที่แล้วแบบแบบตอนฝึกครั้งที่แล้วมั้งจำไม่ได้คลิปที่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็เหมือนกัน อันนี้สิบบาท ก็เบอร์เกอร์เมื่อกี้ห้าสิบบาทก็คือใหญ่อยู่นะ ใหญ่มากอยู่ ทานกัน เบอร์เกอร์เนี่ย อืม กัดกันไม่ถึงเนื้อเพราะว่ามันใหญ่มาก
Jane only this one.
No one ไม่แพงเลย